สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาคนที่ 46 เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 ดังนี้ พณท่านนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซี ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจมาอย่างท่านประธานาธิบดีในโอกาสที่ท่านเข้าพิธีสาบานตนเพื่อรับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาคนที่ 46 การเข้ารับตำแหน่งของท่านในโอกาสนี้จะเป็นที่ประจักษ์ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่แห่งการสร้างสรรค์ฟื้นฟูบูรณะ ทั้งสำหรับสหรัฐและประชาคมนานาชาติหลังจากความสำเร็จในการรักษาไว้ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของระบอบประชาธิปไตยและกระบวนการคุกคามถูกต้องตามรัฐธรรมนูญสหรัฐก็จะยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิด้วยการนำของท่านในอันที่จะกลับมารวมพลังรวมใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อเผชิญกับปัญหาความท้าทายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โรคระบาดภาวะเศรษฐกิจวิกฤตสภาพอากาศไปจนถึงสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีความสัมพันธ์กับสหรัฐมายาวนานกว่า 200 ปี เป็นมิตรประเทศของสหรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาประเทศในภูมิภาคเอเชียจึงจะยืนหยัดอย่างมั่นคงร่วมกับสหรัฐในการเผชิญกับปัญหาความท้าทายเหล่านั้นทั้งเราอย่างมั่นใจว่าด้วยการสนับสนุนและการนำของท่านความร่วมมือที่มีมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่เพื่อประโยชน์สุขของเราทั้งสองประเทศเท่านั้นหากยังเป็นการสร้างเสริมสันติสุขและเสถียรภาพอย่างสำคัญในภูมิภาคด้วยพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวรฉบับที่ 3 ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้างเป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าการผ่าตัดข้อพระบาทเมื่อวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2564 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลังการผ่าตัดทรงฟื้นพระองค์ดีผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ทั้งนี้คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ประทับพักฟื้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อติดตามผลการรักษาต่อไปอีกระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 21 มกราคม พุทธศักราช 2564 ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์บริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในภาวะขาดแคลน ที่เขตพระราชฐานในพระองค์ราชวิถีเขตดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากเขตพระราชฐานพระที่นั่งอัมพรสถานและวังสุโขทัยพร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนในการทำความดีเพื่อส่วนรวมสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขและเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในภาวะขาดแคลนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ส่งผลให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้จำนวนโลหิตสำรองในโรงพยาบาลต่างๆมีจำนวนลดน้อยลง วันนี้มีหน่วยรับบริจาคโลหิตสาขาบริการโลหิตแห่งชาติคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเข้ามารับบริจาคโลหิตมีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตได้108คนได้โลหิตจำนวน 48,600 ซีซี และในการเข้ารับบริจาคโลหิตของหน่วยราชการในพระองค์ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคและตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 มกราคม 2564 รวม 4 วันมีผู้บริจาคโลหิตรวม 696 คนได้โลหิตจำนวนรวม 297,850 ซีซี ซึ่งจะได้นำไปเป็นโลหิตสำรองสำหรับนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป คณะบุคคลและประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ทราบข่าวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวรและตั้งใจนำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงอาทิสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทยกรมการทหารช่างชมรมอาจารย์เก่าเตรียมอุดมศึกษาองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติกรมการข้าว สมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยโรงงานเภสัชกรรมทหารสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยปทุมธานีสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยโรงเรียนมัธยมสังคีตกรุงเทพสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสมาคมนักเรียนเก่ามาแตเดอีวิทยาลัยสมาชิกราชสกุลมูลนิธิราชสุดามูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนเตรียมสาธิตศึกษาโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีชมรมบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานอัยการสูงสุดผู้อำนวยการสำนักงบประมาณองค์การบริหารการพัฒนาท้องที่พิเศษและสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัด